เอาพี่น้องเบิ่งนะครับผมตักห้วยเอาให้แม่พลอยตักใส่ก่อนพี่น้องเบิ่งสีสัน
ของบ่าวเพ็ชร
ครับใส่พริกก่อนเนาะของบ่าวเพ็ชรสามหน่วย
สามหน่วย
หลาดหลายๆเลยชึบอันนี้อันนี้ของบ่าวเพ็ชรบ่นะ
อันนี้ของบ่าวเพ็ชร
อันนี้ลูกพี่ให้บ่าวเพ็ชร อันลูกพี่จานไหน
อันนี้ของลูกพี่นี่
จานกลาง
ของลูกพี่จานกลาง
ลูกพี่อยู่กลางวะ
สีเทาอ่าเทา
นี่แม่พลอยได้ปะเนี่ย
อันนี้ของแม่พลอยอ่อนขนาดเด้อพี่น้องขนาดขางหวยเด้อนี่
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้เขาอยู่กับช่องบ่าวเพ็ชร คอสะพานกันแล้วนะครับมื้อนี้เฮาสิไปเบิ่งในครัวกันเนาะว่าแม่พลอยเฮ็ดหยังอยู่
ครับ
ข้างในนี่
แม่พลอยเฮ็ดหยังเฮาสู่เฮากินเนาะ
สู่เฮากินตอนนี้ก็
ไปเปิดตู้
ช่วงกินข้าวเที่ยง
ครับ
ไปยังบ่าย
<laughs> ย้ำใบ
ไปเบิ่งกันเลย
ครับไปไปอันนี้เป็นครัวเฮาเนาะ
ครัวเฮา
ครัว อ่ะมาเบิ่งดูแม่พลอยเฮ็ดหยังกิน
เบิ่งเมนู
อันแม่พลอยสวัสดีพี่น้องนะแม่พลอย
อามือ สวัสดีค่ะมื้อนี้แม่พลอยจะมาเฮ็ดหมี่กะทิส่วนลูกพี่กินนะคะ
มีกะทินะ
มีกะทิกินกินยามสวยค่ะ กินเป็นข้าวเที่ยง
เด็ดยัง
มาเบิ่งอันลูกพี่ฮู้จักอันเครื่องปรุงบ่มีหยังแหน่
จ้า
เอาบอกพี่น้องดู
แนะนำอันท่านผู้ชมดูบอกพี่น้องดูมีหยังแหน่
อันนี้อันเส้นมัน
ครับ
เส้นหมี่
เส้นนี้อันนี้ไข่อันนี้ตีแล้วเนาะ
จะมี ครับ
อ่าแม่พลอยตีไว้แล้ว
อันนี้บอกถั่วป่น
อืม
อันนี้
อันนี้น้ำตาล
น้ำตาลปี๊บน้ำตาลปี๊บอันนี้เนื้ออันนี้อันกะทิ
น้ำตาลปี๊บ ที่
อันนี้ยังก็
นี่ยังถามแม่พลอยบ้างดู
อันเต้าเจี้ยวลูก
เต้าเจี้ยวอัน
อันนี้พริกแกงนะแม่
เจียว
อันที่
พลอยใส่ไปแล้วเพราะว่ากะทิมันเดือดแล้ว
แม่พลอยใส่คือพริกแกง
อืมนี่แกง
มันเดือด
อันนี้เฮ็ดหยังอยู่ตอนนี้
ตอนนี้กำลังอันเคี่ยวกะทิให้มันแตกมันแล้วก็ใส่พริกแกงลงไป
ใส่พริกแกงเอาเผ็ดบ่ลูกพี่
เอาเผ็ดบ่
เอาเผ็ดอยู่
เผ็ดเดี๋ยวตัวกินได้บ่
เผ็ด แม่พลอยใส่หมดได้ปะเนี่ยถ้าเอาเผ็ดใส่ไปหมดซองเลยซองหนึ่งแม่พลอยใส่เป็นพริกแกงเผ็ดนะคะ
แกงแบบเผ็ดบ่
พริกแกงเผ็ด
อาโธ่คือใส่หลายแท้
ใส่หลาย
ลูกพี่คน
อากาศมันร้อนลูกพี่ร้อนบ่เนี่ย
ฮ้อนกว่า
คนให้มันแตกได้ไหมพ่อยจะเอา
บีมัน
มาบีบีเข้าไป
อีให้มันแตกคนให้มันแตกให้มันเข้ากัน
มองเห็นบ่
เห็นเห็น ได้กินละเริ่มกินละ
อ่ะ
ใส่หมู
ใส่หมูลงไปผัดแต่มันให้มันสุก
มื้อนี้เฮ็ดในครัวเนาะบ่ได้เฮ็ดข้างนอกเพราะว่าเราเอ่อบ่ได้ดังไฟเฮ็ดข้างนอกเฮ็ดในครัวพี่น้องว้าโทอากาศ
อากาศร้อนหลายมื้อนี้แม่พลอยออกไปสามสิบห้าองศา
ร้อน
ไปซื้อวัสดุอุปกรณ์กับลูกพี่ไปซื้อวัสดุกับลูกพี่สองคน มาเฮ็ด
เฮ็ดสวน
โอ้บ่ไปน้ำละ
มาแม่พลอยสิซอย เพราะว่าลูกพี่แขนบ่ค่อยหอดปานใด
ลูกพี่ลูกพี่นี่ก็มักเฮ็ดอาหารนี่เนาะลูกพี่เนาะ
ลูกพี่ก็เฮ็ดอาหารเก่งลูกพี่จะเฮ็ดเป็นลูกมือซอยแม่พลอยตลอดเลยลูกพี่นี่
มาเฮ็ด อันนี้เสร็จวัน
มาเบิ่งใกล้ๆเลย
นะ
หมูกำลัง
ห่อนเลย
เห็นบ่
ขนาดอยู่ในคนยังห่อนได้พี่น้อง
ผัดให้มันแห้งมันก็จะหอม
ครับ
ผัดให้มันเข้ากันซะก่อนผัดให้หมูไปสุกสุกซะก่อนเราค่อยสิปรุงทีหลัง
อืม โอ้โคตรดีขนาดพี่น้อง
หมูนี่แม่พลอยใส่สามขีด เพราะว่ากะว่ากินครั้งเดียวพอเพราะว่าคาบเดียวคาบต่อไป บ่เอาไว้กิน
โอ้พอดี
ให้พอดีกินคาบนี้ก็พอแล้ว เนื้อมาละ
โอ้พี่น้อง
พุดอะเดือดพุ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 ด
เรื่องอื้อฮือด้วยเนาะพี่
เริ่มเดือนแล้วพี่น้อง
อ่ะหมูน่าสิสุกแล้วนะคะ แม่พ่อจะเติมกะทิกับน้ำลงไปอีก กะทินี่ก็ใส่ครึ่งโลละ แม่พ่อซื้อมาโลหนึ่ง แต่ว่าบ่ใส่หมดสิใส่ประมาณครึ่ง
เป็นกะทิตลาดเนาะ
เป็นกะทิกระป๋องกะทิกล่อง
บ่มีเวลามาเฮ็ดกะทิ
มะพร้าวบ่มีช่วงนี้ มะพร้าว
เติมน้ำเข้าไปอีก
เติมน้ำเข้าไปอีก น่าสิพอแล้วเนาะ
คลิปนี้ให้เมียพ่อยกับลูกพี่เด้อ จับนะครับ บ่าวเพ็ชรก็สิ เป็นผู้จับกล้องให้
อ่าลูกพี่เอาเครื่องปรุงใส่
เครื่องปรุง
นี่เอาเอาน้ำตาลแล้วกัน เอาเทใส่เลยเนี่ย
เทเสียหมดเลย
ใช้ได้สองอันเลย
เอาเทใส่ทีละอัน เอาอย่าเอาขึ้นสูงอ่าลงมันบ่กะอย่าให้มันกระเด็น เอาซ้อนตักก็ได้ลูกอ่ะ
น้ำตาลปี๊บ
เอา
ใส่เบิดเลยเหรอ
ใส่หมดเลย ฮ้อนคักฮ้อนแน่มื้อนี้
อากาศมันร้อน
ร้อน อากาศร้อน
เอาใส่ผงชูรสจักหน่อย เอาคนลงไปเลย
เดี๋ยวลงไป อย่าให้ผมสลมค่าอยู่ค่าอยู่ทับพิน
อันนั้นก็จะใส่รสดีลงไปอีก
ใส่รสดีเข้าไป
หน่อยนึง
คนไปเรื่อย
น้ำปลา
คนไปเรื่อยให้น้ำตาลปี๊บมันละลายเลยพี่น้อง
ครับ
คนไปจนกว่ามันสิเดือด
ฮะ เออ
ยังหนา
ฮ้อน
อ่อนหลาย
ฮ้อนไหลเหงื่อไหลพักๆแหละ
มันเดือด เอาปล่อยไว้ให้มันเดือดก่อนบัดนี้ เดือดแล้วก็ชิมแล้วก็หาสิ
เอาเกลือใส่จังหน่อย พอมันเดือดเราก็สิใส่อัน ใส่ไข่
ฮ้อนฮ้อน
บางแม่ค่อยจะเพิ่มไฟจังนะ มันก็จะเดือดไว้ ร้อนมากมาก
นี่เขาสิไปกินอยู่เทิงศาลาเด้อ
ฮ้อน
เบิ่งเหงื่อเหงื่อ
หาก็ออกจากห้องแอร์เนาะก็ฮ้อนตัว
ปกติลูกพี่อยู่ไส
ห้องแอร์ฮ้อนหลาย
น้องลูกพี่ได้สิอยู่ห้องแอร์เบิดมื้อนะ สิออกมาแต่เช้ากับแลงบ่
มันเดือดเดือดแล้วเฮาสิ
เดือดแล้วเราสิใส่ไข่ลงไป
ใส่
แล้วบัดนี้ก็สิเป็นการลวกเส้นเตรียมเส้นแล้วก็ผักผักนี่สิให้ลูกพี่กับพ่อเพชรเป็นผู้เตรียมนะแม่พลอยสิเตรียมลวกเส้น
ครับ เดี๋ยวเรา จะไปเตรียมผักอยู่ บนศาลาเนาะ หลังจากที่แม่แม่พลอยเฮ็ด ปรุงเรียบร้อยแล้ว
อันนี้แม่ซื้อบักม่วงมาเหลือแม่ก็ซื้อข้าวเหนียวมะม่วง
ข้าวเหนียวบักม่วงอีก กินบ่
ช่วงม่วงเนาะหน้าร้อน
พี่ หาห่อนข้าวเหนียวบักม่วง บักม่วงเขามีบ่
มี
แต่บ่สุก
บ่สุก
บ่สุกจักอัน
ข้าวเหนียวบักม่วงดิบได้บ่
<laughs> บ่ได้
บ่ได้เนาะ
มันมันมันสีมันสีส้ม
งั้นสิส้ม บักม่วงดิบักม่วงบ้านเฮาก็มีแต่บักม่วงมันเนี่ยลูกพี่ ข้างบ้านคลิปที่แล้วคลิปก่อนๆนั่นลูกพี่ก็พาพี่น้องเบิ่งอยู่
มีแต่บักม่วง
บักม่วง
ข้างๆเอาอันคั่วก็เป็นบักม่วงได้เลยพี่น้อง
ครับอันนี้บักม่วงเอาไว้กินสุกนะกินดิบนี่ส้ม
ส้ม
ขนาด โอ้ลูกพี่นี่
ฮ้อนคัก
ฮ้อนฮ้อน
เบิ่งให้ผู้ชมเบิ่งกันไว้บักลูกมอนของลูกพี่กับแม่พลอยไปเก็บมามื้อหน้าสิ
ลูก
เห็นไว้
พา พาพี่น้องไปเก็บบักมอนเบอรี่
นี่ โอ้ มันบดีนะคุณครับสองถังใหญ่เลยคุณ
แม่นหมด
คุณอีก หนึ่งถังอีกครับ
ลูกพี่เอามาเห็ดไว้
เก็บไว้ไว้
ไว้กับแยมแม่พลอยเอามาหลายคักหลายแน่
เป็นการถนอมอาหารเก็บเก็บไว้กินนะพี่น้อง
เก็บจังใดก็บ่เบิดคือสิได้เป็นร้อยโลพุ่นแหละ ลูกพี่นี่
ดูนะอันนี้อันนี้เก็บรอบเดียวด้วยนี่ว่าเพชร
นี่
เหลือเต็มเลย
เต็มเลยนะ อ้าโถ
เก็บรอบเดียวเลยเต็มถัง
เอามาเบิ่งอันนี้เฮาบ่ได้เดือนแล้วบัดนี้
มา
ไม่ค่อยจะใส่ไข่แล้ว
ใส่ไข่
เดือดปุ๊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 ดละใส่ไข่ลงไปแบบนี้ครับ ซึบ
ใส่ไข่ลงไป
อืมจะแซ่บครับ
ข้นนะมันข้นค่ะ เข้มข้นอ้าวใส่ถั่ว
เห็ดข้นๆ
แล้วก็ใส่ถั่วลงไปอีก
ใส่ถั่ว
ถั่วป่น
ถั่วลงไปคนตื้มกันอีก ยืดถั่ว แต่แซ่บบ่ลูกพี่
แซ่บครับ
ถ้าให้เดือดจังหน่อยก็ น่าจะได้ที่นะ ปล่อยไว้ให้เดือดจังหน่อยก็เอาบัด
ต่อไปแม่พ่อสิลวก
ลวกเส้น
ลวกเส้นนะต้มน้ำลวกเส้นครับ
ปิดแก๊สไว้เลยก็ได้ ไม่ค่อยชิมรสชาติก่อน
สูตรใหม่นะพี่น้องสูตรใหม่บ่คืออี
เอาลูกพี่ซิมึงดู เฮ้
บ่คืออีพีเก่า
สูตรสูตรอีเคยเฮ็ดมาแล้วเนาะอีพี่เก่าเฮาเฮ็ดข้างนอก
ดูละ
โดนแล้ว <laughs> พี่น้องย้อนก็ไปเบิ่งได้เด้อ
เฮ็ดประมาณสามคลิปนี่ละจำได้
ครับ
อันนี้ละคลิปที่สามนะ
อันเฮ็ดไอ้นี่นะบ่เฮ็ดอันมีกะทินะ
มีกะทิ
เดี๋ยว
ครับ
ไม่ว่าจะเอาซอสให้ลูกพี่กับพ่อเพชรซิม
ตอนนั้นเฮายังทันได้ดังทันนั้นนะท่าน
ได้
นี่
พี่น้อง
ดัง
บ่ฮอดเลย
พี่น้อง
บ่ได้ฮอดพันซับเด้
ติดตามร้อยก็ <laughs> ร้อยกว่าคน
เห็นลอยก็คนนี่
เฮ็ดมีกะทิตอนไหนยังบ่ให้ฮอดพันซับ
ยังบ่ฮอด
เอาลูกพี่ซิมึงดู
เป่ากันนะ เอาลูกพี่จับเอา ซิมมึง
อืม
อืม แซ่บบ่เทื่อ
เอาหลังจากนี้ให้แม่พ่อยลวกน้องก็สิไปเตรียมผักเนาะ
ไปลูกพี่กับพ่อเพชรไปเตรียมผักค่ะแม่กะทิยกลวกเสร็จแล้วก็ยกขึ้นไปเลยบัดนี้
ครับ
ทาตอนไปตอนอันพวกเขาอัน
กินเลย
กินเลย
ครับผมครับ ได้แล้วครับพี่น้องลูกพี่ได้แล้ว
นี่
น้ำเฮาอ่ะ
ได้
น้ำยา
แต่แซ่บบ่
แซ่บบ่
เป็นแซ่บค่ะ
แซ่บคักเนาะ
เบิ่งสีนะ
ครับนี่ เส้นเขาก็ได้แล้วเพียงเส้นนะ ในเบิดละสุยางแล้วนะครับผักผักเขามีอย่างเนี้ยเนี่ยเอาอย่างนี้
กะหล่ำ
กะหล่ำ
อันนี้สลัด
สลัด
อันมะนาวพริก
เนี่ยมะนาวพริกพริกทอดได้พริกแห้งทอด
อันนี้อืม
ผักยัง
ไอ้
ผักแป้น
แป้น
ครับอันนี้ ผักอีเลิศ
อีเลิศ
นะครับโอ้ห่อนคักเนาะพี่น้อง
เอาพัดเดี๋ยวแม่เอาไฟไปเอาพัดลมมา
แต่บรรยากาศนะ มึงบรรยากาศได้พี่น้อง
ไปเล่นน้ำห้วยล้างเหรอ
แต่ว่าข้างห้วย ข้างห้วยก็ยัง ห่อนคือเก่าอยู่ข้างห้วยได้ไหนทุกพี่เนาะเอา
ฟังไหม
เดี๋ยวเราสิมา ตักใส่จาน นะครับสามจานเด้อพี่น้อง
เนี่ย
เห็นไหมพ่อยตักใส่ก่อนพี่น้องเบิ่งสีสัน
นี่ของบ่าวเพ็ชร
ครับ ใส่พริกก่อนเนาะของมาเผ็ดสามหน่วย
ใส่ไป
สอนหน่อย
ลาดหลายๆเลย ชึบอันนี้อันนี้ของบาเพชรบ่นะ
นี่ของบ่าวเพ็ชร
อันนี้ลูกพี่ให้บ่าวเพ็ชร อันลูกพี่จานไหน
อันนี้ อันนี้ของลูกพี่เนี่ย
จานกลาง
นี่ของลูกพี่จานกลาง
ลูกพี่อยู่กลางวะ
สีเทา เปิดเพิ่มกันน้อยหน่อย
นี่แม่พลอยได้ปะเนี่ย
อันนี้ของแม่บอยห่อนขนาดเด้อพี่น้องขนาดขางหวยเด้อนี่
นี่ครับพัดลม
โอ้เดี๋ยวจะฟ้าเปิดมันสิเข้ากล้อง ลมพัดวีวีกล้องนั่นนะ ฮะ
ผ่าน
ฮะ
นาน
ปาดเบิ่งพี่น้องแต่แซ่บขนาด
พุ่นนะ อาใส่ พ่อเพชรเอก
ใส่เบิด
นี่นะ
แล้วเขาใส่เพิ่ม
เหลือนิดนึง
โอ้
อืม นะ เบิ่ง เออ มาได้เวลาแล้วพี่น้อง จวด มาพี่น้องได้เวลาแล้ว
น้ำคนละชนิดกันเลยแต่ละคนน่ะ
เออ
พี่น้ำโค้กว่าเพชรน้ำเปล่า
ได้ของแม่นี่น้ำน้ำมันเบอรี่ได้เลย
เออ มันพอดี
มา
คนละชนิดเลยคนน้ำแต่ละคน
ลูกพี่กินมันเบอรี่น้ำแม่มา
เอาลุยลูกพี่
ลูกพี่ มีน้ำโค้กแล้ว
ลุยเลย มาจ่อเนี่ย พี่ลุกขึ้นก็ได้เด้อลุกขึ้นกินเอา
มาอย่างหรอ
จากสูงค่อย
ถอยหลังอีก หลายคน
อย่าศอกต่ำกันเด้อ เอาพักอันนั้นอีเลิศมันวางไว้นี่นะ ไม่ต้องเอาเพชรสิวางไว้นี่ อู้พี่น้องเลยมาเด้อพี่น้องแซ่บๆน้ำบ่าวเพ็ชรกับลูกพี่กับแม่พลอยเนาะ
อืม แซ่บ
มีที่ มีที่ เอ้ยไข่มุกเด้
อืม
ให้ไอ้พวกกินแล้ว
ไอ้ไข่มุกกินแล้วไอ้ไข่มุกบ่อยากออกกล้องน้ำมู เพราะว่า
อืม ตาย
อายพี่น้อง
เฮ้ยอันนี้กินแล้วเข้ากัน
เขาได้เขา
อัน
เขาก็มีนะ
เขาก็มี
มา แซ่บแล้วพี่น้อง
อันนี้ธนาชัยกับ ลูกพี่นี่ธนาชัย
อืม คักคัก โอ้บ่ได้เอาทิชชู่มาบ่นะ พี่น้อง บรรยากาศแดดจ้าจ้าน แต่ใครแล้วลมพัดมาแล้วบัดนี้ สิเย็นขึ้นได้เนาะโอเค
ลมพัดพัดลม
อืม
พัดลม นี่พัดลม
แก้วมันบ่ดีบ่นะ
กินโค้ก
โอ้
เราไปกินโค้ก ใครบ้าง
นะแม่พลอยสิยกจานเลยบัดนี้
นี่ ลูกพี่ มาเห็นเห็นเห็นเขาเห็นอยู่ในอัน
เขาเจ้าเอาพัน
TikTok นะ
บ่เขาเจ้าเอาพันบ่
นี่ละ ที่ละ เดี๋ยวนะ ลูกพี่มาเห็นเห็นเห็น
ไปยังไงมาพ่อได้กิน
นี่นี่ นี่
ให้เฮ็ดหยัง
ให้หยัง
เฮ็ดหยัง
อืม
เฮ็ดจังเฮ็ดหยัง
อืม
กินมีว่ะ
บ่ให้มันร้อน
บอยนะ
ทำมันอร่อย
เอาพักกลับนะ ใจในปากก็ยังเชื่อ
อืม
เอาไปย่างเข้าไปเลยเอาลองดู
อืม
ผักอีเลิศเนี่ย
เอาไปเออมันใบแก่
อืม ลองวง
เออ
อืม อืม คักปะ อืมอันนี้ผักแป้น ผักแป้นนี่กินกับไอ้ ผัดไทยอีกอันนึงแซ่บแล้วลูกพี่
แซ่บกินกับหมี่ก็แซ่บ
ครับ
อืมแซ่บ
ผักอีเลิศนี่กินกับมีกะทินี่ครับ เขาก็ออกหลายคลิปแล้วเนาะเฮ็ดอันนี้นะ
คลิปที่สองแล้ว
ที่สามมันเด้อ
มีกะทินะ
เลือกไอ้
ขนมจีน
ขนมจีนพร้อม ขนมจีนกับนี้
ทำจีน
ฝีมือฝีมือแม่พลอยครับ
ตีนไก่
ฝีมือแม่พลอย
เมนูตีนไก่นี่มาแรกๆเลย บ่ฮู้บ่แน่ใจว่า อี พี สามหรือ อี พี อี พี เจ็ดจำได้ละ
อืม
ต้มส้มตีนน่ะ
ที่ครบปีแล้วได้ทุกพี่ ห้องน่ะ คลิปแรกเพราะบ่าวเพชรเอาลงน่ะ วันที่สิบแปดเมษายน
ใกล้ฮอดแล้ว
เขาสิมีคลิปฉลองวันเกิดเนาะ ฉลองวันเกิดช่อง
ฉลอง บ่เรียกว่าวันเกิดฉลองครบหนึ่งปี
อืม ครับ <laughs>
โอ้เย็นชื่นใจนะน้ำมันมะลิไทย
ชื่นใจ
อืม ครับอืม บ่เฮ็ดเบิดแล้วเด้อน่ะ
ปาดบ่เผ็ดเบิดแล้วบ่
บาเพชรคือเบิดเร็วแท้
บ่เผ็ดเอาอีกบ่
เดี๋ยวจัดการมัน โอ้ลูกพี่กินเบิดบ้าน คือสวดบุรุฮะ
แซ่บบ่ผักอีเลิศ ภาษากลางอั่น เพิ่นเอิ้นว่าผักอิหยังลูกพี่รู้บ่น่ะ
อืม
แม่สิบ่ได้กินข้างซ้ายคือลูกพี่วะ มันตำกัน
อืม
อืม
ผักอีผักอีเลิศภาษากลางว่างเด้
อืม
บ่เพชรก็บ่รู้เลยนะ
ลูกพี่ก็บ่ฮู้
แต่ว่าเปิดเบิ่งในนั่นผักอีเลิศคือกัน
อืม
พี่น้องเขียนว่าผักอีเลิศนะ ผู้ใดหัวบอกพี่น้องคอมเมนต์ไว้เนาะ คอมเมนต์มาบอก
ไอ้เลิศ
ผักอีเลิศ
ลูกพี่กับบ่าวเพ็ชรนะ ผักอีเลิศเนี่ย ลูกพี่ผักอีเลิศนี่ใส่อ้อมอ้อมเขียดเด้ออ้อมเขียดอ้อมหอย พวกอ้อมนี่แซ่บเด้
อืม
คลิปนี้ยาวแน่นอนลูกพี่เนาะ
เหงาเหงา
เพราะว่า เขาเริ่มแต่วิธีการเฮ็ดมา
อืม
จนกระทั่ง จนกระทั่งมากินให้พี่น้องเบิ่ง <laughs> พี่น้อง
กันลง
มื้อนี้แย่กันเนี่ย
นี่
แย่กัน
แย่กันคัก
แย่กันออกกล้อง
<laughs> แม่พ่อยเด้ ตำลูกพี่ เพราะว่าลูกพี่ถนัดซ้าย
ไม่เพราะถนัดขวา
เบิดบ้านมีถนัดซ้ายอยู่ผู้เดียวพี่น้องเอ้ย พี่ผู้เดียว
พริกนี่แม่พ่อยกินหมดลองชิมเหมือนกัน เอามาใส่แล้วก็ต้องลองชิม
พริกหยัง
แต่ว่าพอเผ็ดนี่มักเผ็ด ต้องกินหน่อยๆลูกพี่บ่ต้องกิน
พี่กินอะไรเด้อ
กินเบิดหน่วยนี่บ่ได้เดะ
เบิดหน่วยนี่บ่ไหวละเผ็ดแฮง หน้าร้อนแฮ่งเผ็ดกว่าเก่าอีก
อืม
กินปลายมัน
เข้ากันคักผักอีเลิศกับ
แม่พ่อยก็กินไป
มีที่เนี่ย
อืม
เห็นอ่ะอืม ว่าเดี๋ยวทิชชู่ขึ้นมานำ ให้แม่พ่อไปหาทิชชู่อะ มึงดูพี่ปากเปื้อนเบิด
อืม คลิปนี้ยาวคัก
ครับไปเรื่อยๆน่ะ คลิปยาวกับพี่น้องก็ติดตามอยู่ ขอบคุณหลายๆเนาะขอบคุณพี่น้องเนาะติดตาม
ขอบคุณพี่น้อง
ติดตามแล้วก็ให้กำลังใจ อืม ฟังพุ่นเพิ่นก็เปิดเพลง พี่น้องฟังตรงไปฟังพุ่นนี่ก็ยังเป็นบ้านคนนะพี่น้องนะ
บ้านคน บ่แม่นป่าซื่อเด้อพี่น้อง
อืม
บ้านคนประมาณ
มันเป็นทางนั้นโทนญาติยางเนาะ พาพวกเขาไปพี่น้อง
มีแต่สวนยางเนี่ยนะครับตรงนั้น
ครับ สวนยาง อาชีพหลักของ คนอำเภอนายูงคือ สวนยาง
อืมคนคนภาค คนอั่น อั่นอำเภอนายูงอะ
ครับ
กรีดยาง
อือหือ เบิดอีกแล้วบ่เผ็ดอ่ะ กินคำใหญ่ เบิดเร็ว อิ่มเร็วนะ ใส่เวลาหน่อยพี่น้อง
อืม สำพ้อบ่าวเพ็ชรมักคำใหญ่
ครับ เพจ Facebook เนาะบ่าวเพ็ชรมักคำใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดติดตามกดแชร์ให้แหน่ อืม
พ่อเพชรอิ่มหรือพ่อเพชร
อิ่มละอ่ะนี่ทิชชู่ อิ่มละ ที่นั่งคุยเป็นหมู่ไป
เอากระดาษทิชชู่ให้ลูก
แล้วได้แล้ว
แม่ต้องไปนั่งทางพุ่นมะพ่อเพชรนั่งซื่อๆนะ
แซ่บ ง่ายฟังกัน
เพราะว่ามันต่ำกัน
แขนซ้าย
<laughs>
เมื่อกี้
ขนาดซ้าย ซ้ายขวา
กดน้ำมาให้เนี่ย
เอาอีกบ่
เอาบ่อิ่มแล้วบ่
อืม
อิ่มแล้วเนาะ เนี่ยพ่อกินซะ เสร็จนะเสร็จปากนะ
อืม อร่อย
เอากิน
แซ่บบ่
กินแล้วเราก็ปิดคลิปเลยให้แม่พลอยกินต่อหลังกล้อง เนาะพี่
เดี๋ยวคลิปมันสิโดนเกินไป
ครับ พี่น้องที่
เบื่อ
เบื่อ เนาะ เจ็ดปากบัดนะ เบิดแล้วลูกพี่ก็ได้เบิดจานหนึ่งบ่าวเพ็ชรเบิดสอง
สอง
ครับ
เดี๋ยวพอยังบ่เบิดจักจาน
อือ
แม่พลอยก็สิกินไปเรื่อยๆแม่พลอยกินช้า
เต็มจานอยู่คือเก่าเลย แต่ว่าอากาศไหนโทษโทษโทษร้อนขนาดเลย
ร้อนขนาด
เอ้า สำหรับคลิปนี้เนาะเป็นคลิปเฮ็ดหยังก็
เฮ็ดหมี่กะทิ
เฮ็ดหมี่กะทินะครับเนาะขอบคุณพี่น้องที่เบิ่งจนจบคลิป
มันจนจบคลิป
อ่าแล้วก็อย่าลืมนะพี่น้องที่มาชมใหม่ก็อย่าลืม กดติดตามให้แน่
กดติดตาม
ครับ
ผู้ใดที่เบิ่งเป็นคลิปแรกคลิปเนี่ย
ครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้
ครับ
ช่องบ่าวเพ็ชร
ครับ
อันกับลูกพี่ด้วยเด้อครับ
ครับผม
คนที่เบิ่งใน
อ่ะ เบิ่ง
Facebook
ก็ ชื่อเพจว่างเลย
ก็ บ่าวเพ็ชรมาคำใหญ่
ครับแล้วก็
กด ติดตามกด
ครับ
ถูกใจ กดแชร์
ครับ
แล้วก็กดใน TikTok อีกเนาะ
ครับ TikTok นี่ชื่อว่างไหน
บ่าวเพ็ชร คอสะพานคือกัน
ครับผมอย่าลืมกดหัวใจให้นี่เด้อกดติดตามกดหัวใจเนาะ
กดหัวใจ ครับ
อ่าเอา ลาพี่น้องคลิปนี้
สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่องบ่าวเพ็ชรนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดี
สวัสดีค่
ั
ครับ
บแซ่
ะแซ่
แซ่บก็
บกด
บบ่ซุ
เทือ
เตือ
เทื่อ
เออแม่พลอยทันละ